พี่โด
มึงก่อนแหละ
กูทำเองแหละ
อัดวิดีโอดิ
นี่อัดอยู่
เราจะห่อไข่นะคะ
เชฟบัง
ฮันนะกระสวยวะฮัน พอแล้วพอแล้วนี่เดี๋ยวสุกแล้ว มันต้องมีบ้างอะไรบ้างนะ
นี่มันห่อวะเนี่ย
เด้ห่อดิ เออนี่แหละน้องก็ทำเป็น โบภาคดิ
ตอนนี้เรากำลังจะทำไข่เพื่อห่อยากิโซบะ
นะ
ไข่ห่อไม่ใช่ห่อไข่
ในระหว่างที่ทำมาพี่โอ๊ตก็แดกจะอิ่ม
ไข่ห่อ ดูแม่งจะหมดแล้ว
เอาเลยเดี๋ยวมันสุกแล้วเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมันไหม้เอาเลยต้องกลับปะไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องถามต้องถาม
เอาใส่เลยพี่โดงเอา
เละแล้วมึง
พี่โดงใส่ดีเอานี่ใส่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ได้ไม่ได้ต้องยกมาทางจาน
เออให้น้องพี่เทเทเออ เละเละ
เละเทะ
เละเทอะ เออนั่นแหละโบแน่นอน
พี่โดงเอาจานมาอีกจานมาดิ
เละ
เฮ้ย เฮ้ยโอเคนะพอได้
โอเคเออโอเคได้กินแล้วเย้
พอได้พอได้
พอไหวอยู่
พอได้พอได้ น่ากินอยู่นะ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
พักเตาก่อนนะกินทีละอย่าง
นี่ โอเค
เออเดี๋ยวค่อยทำใหม่
เดี๋ยวพิซซ่าทีหลัง